ฮัลโหลครับพระอาจารย์ครับ
ฮัลโหล นมัสการครับปู่นมัสการ
ครับ
แม่นเหรอดิบาดนี่แม่นเหรอดิบาดนี่
เจริญพร บุญพาโชคที่นัดกันไว้นี่แม่นบ่
แม่นครับบุญพาโชคผมนี่ละบุญพาโชคครับ
โอ้ เจริญพร
ครับผม อาจารย์นั่นแล้วเนาะ
ใจสิท้ายก็ใจหา
อาจารย์ว่างแล้วนะครับที่ใส่เวลาอยู่ประมาณ10 กว่านาทีครับ
เต็มที่ เต็มที่
ครับผม เป็นไงว่าเพื่อน
เจริญพร
ในส่วนตัวเลขอาจารย์นี่เป็นจังไดเป็น เลขวิ่งบ่หรือเลขจับคู่จัดชุดเป็นเลขคำนวณบ่อาจารย์หรือจังไดครับ
อ๋อ ที่มาของเลขนี่เนาะ
ครับผมครับ
มันเป็นเลขคำนวณเป็นทั้งมีทั้งสูตรเลขวิ่งตัวเดียวบนล่างแล้วก็3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง
โอ้ แล้ววันนี้เดินดีป่ะอาจารย์
ทั้งเลข
เดิน
ก็เดินมาอยู่ตลอดแต่ว่าบางหันนะวิ่งได้ศูนย์ตัวเดียวจับคู่บ่ถือจับคู่ให้ไทบ้านบ่ถือ
โอ
แต่ศูนย์มันเข่าศูนย์เข่าอยู่
้ ครับผม
บัดนี้มันก็มีอีกเรื่องนึงนอกจาก มันจะมีสองเคสนะ
ครับผมครับ
สองเคสบ่ขอกักปล่อยใดๆกับปล่อยให้รู้ทั้งกันทั้งเบิดสุผู้สุคนนะ
ครับผม
เคสนี้มันเป็นเคสพิเศษอยู่ก่อนอื่นก่อนจะไปเคสพิเศษขอเอาเป็นเคสเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณ ก่อนเนาะเป็นเบื้องต้นอันดับแรกเนาะ
ครับผมพอสิเกินได้บ่อาจารย์ว่าเคสพิเศษเป็นอีหยังอาจารย์พอสิเกินได้บ่
คือมันเป็นเลขเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถของผู้นำหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
บ้านนี้ ป้ายทะเบียนรถเพิ่นทั้ง4ตัวนี้ มัน ปรากฏสู่ หูผู้คนในหมู่บ้านอยู่ได้ห่วงน้ำคนมา2งวดแล้ว
โอ้
<laughs> เนาะ <laughs>
ครับผม เอาจังซี่เดี๋ยวค่อยเอาเคสนั่นก็ได้อาจารย์เอาเคสไอ้นี่สักก่อนคำนวณสักก่อน
บัดนี้มา เอา เลขคำนวณก่อนเนาะ
ครับผม
เอา
คำนวณบนเลขวิ่งตัวเดียววิ่ง7
คำนวณ นะครับวิ่งตัวเดียววิ่ง7บนนะครับ
แม่นบ่ปักหลักว่าหลักหน่วย10ร้อยบ่ปักหลัก
เดี๋ยว
อืมอืม
ครับผมบนเน้นชัดว่าในหลักใด
นะ แม่น
ครับผม
บัดนี้เอาเลขวิ่งล่างนำ
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเขียนก่อนเดี๋ยวผมเขียนไว้ดิผมเขียนไว้นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับอาจารย์กำลังเขียนตอนนี้กำลังบรรจงเตรียมบรรทัดอยู่
วิ่ง 8 ครับ
ครับผมอ้าวได้อาจารย์บนวิ่ง7ครับผมล่างครับ
ล่างวิ่ง8ตัวเดียวคือกัน
ล่างวิ่ง8ตัวเดียว
แมน บ่ปัก10หน่วยไม่ปักหลัก
เขียน เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อเขียนนำ
มาได้
ล่าง วิ่ง8
แต่
8ตัวเดียว เอาต่อไปครับอาจารย์ครับ
มานี่เป็นเลขสามตัวหางเดียวบน
เลข3ตัวหางเดียวเลยบ่อาจารย์
หางเดียวแล้วก็รวมทั้งไปจับคู่ตัดเลขสองตัวได้เด้อ
โอ้ครับผมเอาอันนิมนต์เลยครับอาจารย์
6 7 9
679
หางเดียวได้ป่ะครับ
หางเดียวบน
หางเดียวบนหางเดียว
แต่ว่าผู้ใดที่ไปตัดจากประตูนั้นแล้วแต่ผู้ใดที่ ไปตัดเอาบ่อาจารย์ที่ตัดให้อยู่
แมนแมนถูกต้องหาถ้ากันไปตัดจับเอาสองตัวนั่นมันก็ติเป็นหยังมันก็เป็นแค่ได้สามหางนึงเนาะ
ครับผม
มันก็ที่นี่6 7 6 9 7 9กลับบ่กะว่าถ้ากับว่ากันไปความชำนาญก็สิมีดอกดีญาติโยมก็ดี
ครับ ครับผม
ต่อมาบัดนี้เป็นเลขล่างเด้อเลขล่างสองตัว
ครับเลขล่าง 2ตัว
เลขวิ่งแปดนี่ วิ่งแปดนี่ มีอยู่นำกันอยู่สามหาง เลขสองตัว
ครับผม
หางแรกก็
2ตัวล่าง
83
เดี๋ยวเขียนก่อนครับอาจารย์ครับ2ตัวล่าง
มาเลยครับ
ตัวแรก83
ตัวแรก83
83
แม่ ตัวที่สอง85
ตัวที่2 85ครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วย81
วิทย์ไทยด้วย81
แมน18บนแล้วไม่แน่มันอาจจะ81ล่างก็ได้
โอ้
มันเหมือน7117หรือ3883ที่ผ่านมาหลายๆงวดย้อนกลับขึ้นไป
เปลี่ยนกัน ครับผม
บ่แน่เด้บ่แน่เด้
โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ตัวครับ
กะบ่ แต่ว่าวิ่ง8ล่างนี่ฟันธง 100% อย่างมั่นใจเฉพาะส่วนตัวของหลวงของ ว่าจังได๋ล่ะนะ
ว่า
ของ
ของปูรถครับ
หลวงพี่
ของ
ของหล
หลวงปู่รถ
วงปู่เด้อ
ครับผม มั่นใจเป็นกรณีพิเศษคือส่วนโต
บ่ทันมีฉายาตัวนั้นเนาะ มั่นใจส่วนตัวเลข8 100% เลยล่าง
8มาล่าง 100%
แม่นดีบ่ดีมาหลักสิบจ่อยไหมซ่อมเบิ่ง
นาน เอาไปเอามาเริ่มที่ชัดเจนขึ้น
เอาว่างหันศูนย์ ว่างหันศูนย์กันยังมา ว่างหันศูนย์กันยังมาอยู่เด้
ครับ
ล่างก็ดี แต่ว่าไปจับคู่ให้โยมเขาบ่ถือ
ให้ศูนย์มากกับมาอยู่ที่
มานี่ เขามาถึง ให้ ชื่อเพิ่นว่าซุ่มเงียบเด้ ขอใส่ฉายาซุ่มเงียบเด้อเมืองหนองบัว
ครับผมกะว่าปูซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนี่แหละปู่618ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวผมวางสั่นเลย
วันนี้ เข้ามาถึงเนื้อเรื่องที่ว่าเลข4โตเป็นเลขป้ายทะเบียนรถของผู้นำหมู่บ้าน
ครับผม
สองงวดก่อนเลขที่ออกงวดแรกนั้น เพิ่นได้ประสบอุบัติเหตุทางการขับรถยนต์
ครับผม
วันนี้คนบ้านภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่าเคราะห์เนาะ
ครับ
แต่ว่าทางพุทธศาสตร์มันมีเรื่องคู่กันเด้เคราะห์แล้วมันก็สิมีโชคตามมาแม่นบ่เพิ่นก็เลย
ครับผม ครับ
เอาเลขป้ายทะเบียนรถเพิ่นนี่ ไปจับหางตัดออกมาเป็น3ตัวได้2คู่ เราเลยไปซื้อแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ด6ประตู
ครับ
เราถือตดมานำกัน2งวดซ้อนเลข4ตัวนี้ก็คือ1678
1678
แม่น ให้ฉายาเขา4ตัวอันตราย
สี่ตัวอันตรายตัวนี้จี
4ตัวอันตราย บ่ได้เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วมาแต่งปลุกปั้นเป็นเรื่องขึ้นเด้อ
ครับผม
นี่คือเป็นเรื่องจริง คนเบิดหมู่บ้าน นะเป็นพยานบุคคลใด
ครับผม
ฮะ ใคร ขัดข้องหรือว่าอยาก รู้ว่าจริงบ่จริง ก็สามารถ ได้คือกันเพิ่นก็เป็นผู้นำหมู่บ้านเพื่อถือบ่ได้
ครับผม
เราก็นี้คืนวันที่1มื้อนั้น ขออภัยมื้อวันที่1ที่ผลการประกาศทางกองสลากออกเพิ่นฮ้อง คือเฮือนเพิ่นอยู่หน้าประตูโค้งบ่กี่เมตรประมาณจัก30เมตร
ครับผม
หาประตูวัด
หน้าประตูวัดครับ
เพิ่นฮ้องจนได้ยินหลังจากผลประกาศออกว่าฮ้องว่ามันพยาบาลถือเลขหนักบ่ถือลอตเตอรี่บ่ว่า
ครับผม
มาได้ความทราบในภายหลังว่าเพิ่นซื้อ617
อืม
เราบ่คิดว่ามันสิออก618ซ้ำสองภายในป้ายทะเบียนเลขรถเพิ่น4ตัวรถกระบะเพิ่นโตโย
ครับผมวนออกอยู่นี่
วนออกอยู่นี่2งวดแล้ว วันนี้ วันที่3นั้นได้พากันเดินทางไปร่วมกันเพิ่นก็เลยบอกสู่ฟัง คือเด่นหลวงปู่ได้ถามเพิ่นว่าไปได้มาจังใดกว่าเลขนั่นน่ะ2งวดก็เป็นหยังที่จังพากันถือตะโตดแท้เฮ็ดละ50 บาทแหม
ครับ
เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังอันนี้เป็นเลขเพิ่นบอกสู่ฟังก็เลยจะมาเผยแพร่นั่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ
ผมฝันตัวว่าซั่นผมฝันว่ามีงูตัวหนึ่ง ล่ำผ่าท่อนกลางโตขึ้น ท่อนบนกลางลำตัวขึ้นมาหาหัวนี่เป็นสีขาวเป็นงูเผือกเป็นงูดอน
อืม
แต่ว่าท่อนล่างกลางลำตัวลงไปหาหางเป็นธรรมดาว่าซั่น
ครับ
ว่าเลื่อยขึ้นมา รถ เรา ยกข้อขึ้นคือสิชกคือสิตอกแต่ว่าหักเว้าว่าซั่น
ครับ
ว่ากูให้มึงแล้ว กูบอกว่ากูจะให้มึง3 งวดกูให้มึงแล้ว2 งวดมึงเป็นหยังจึงเอาบ่เป็นมึงคือโง่แท้ว่าซั่น
โอ
ในขณะที่เดินทางไปนำกันเด่นเว้าสู่กันฟัง
้ ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าอีกต่อว่า บัดนี้กูจะให้มึงงวดสุดท้ายเท่านั้นกูให้มึงแค่3 งวดงวดนี้เป็นงวดสุดท้าย ภายในเลข4ตัวป้ายทะเบียนรถมึงนี่ให้มึงจับพลิกปีนใส่กันเอาให้มันถือเด้อว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมาลงความเห็นกันไปนำทางพูดพักใจแลกเปลี่ยนกันว่า ตัวใดมันออกไปแล้วนอว่าเอาโยมแอบเขียนมึงดูตัวที่มันออกไปแล้วก็คือ867แม่นบ่
ครับ
ครับ
แล้วก็อีหยังก็8 618แม่นบ่
ครับ
ครับ
ที่บ่ทันได้ออกก็คืออยู่ใน4ตัวนี่871 671หมายถึง6ประตูทั้งหมดเด้
ครับผม
คันเฮาเฮ็ด6กลับน่ะนะ
ครับผม
นี่คันแม่นโยมพอผู้เป็นเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านกันเล่าเสียใจแน่จักหน่อยเฮ็ด6ประตูเล่าที่ถือเลข จังๆ2 งวดซ้อนเลย
ครับผม
แต่ว่า50 บาทถือตด2 งวด
โอ้เสียดายเนาะปู่เนาะ
นี่ อันนี้จะเป็นเคสหนึ่งซึ่งอยากเล่าสู่ฟัง ส่วนเรื่องที่มันจะปรากฏขึ้นมานั้น ที่เป็นไปตามในความฝันของ ผู้เป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้บ่ฮ้อก็จังมาติดตามกัน
ครับผม
วันนี้มันก็เลยเกิดการปะทะระหว่าง เลขสูตรคำนวณของหลวงปู่นี่ กับเลข4ตัวอันตรายเลขทะเบียนรถของโยมผู้อยู่หน้าวัดนี่
ครับผม
บ่แน่เด้เพราะว่า เลขสูตรคำนวณของหลวงปู่นี่มันจะมี6 7เข้ามาขาบเกี่ยวอยู่นำคือกันแม่นบ่
ครับ
บ่ว่าสิเป็น81จังซี่มันก็มีขาบเกี่ยวเด้
ครับ
หาเกิดมันกอดข้อกันมาเป็นเกี่ยวกัน พ้อกันอยู่กลางทางเฮ็ดจังใดบนรางมาพ้อกัน
ครับ
กับระหว่างเลขสูตรคำนวณกับ เลข4ตัวอันตรายนี่นะ
อืม
เพิ่นก็พากันติดต่อกันใหม่อยู่บัดนี้ว่าเลข4ตัวงวดนี้งวดสุดท้าย ยังบ่ยังผมสิจับเบิดละบัดนี้ว่าท่าน จับเบิดนี่หมายความว่า เอ้าคันเลข4ตัวจับเบิดมันก็สิได้4หางหลักๆใหญ่ๆเลย
ครับ
โดยคันแม่นกระจายเบิดทั้ง4ตัวมันสิเป็น24หาง
โอ้ย
24หาง24หางคันสมมติว่า ตัวละ100 มันก็สิ 50,000 หรือ 60,000 ก็หักออกไป
ครับ
2,400 คุ้มบ่คุ้มก็ลองเบิ่ง
ครับผม
วังหันคันแม่นออก617สิได้เป็นล้านอยู่เล่าก็ได้
ครับผม
แต่มันออก618โลกห้องว่าซั่นเป็นได้ยินเสียงเข้ามาในวัดระยะ 30 เมตรนะ
อืม ครับผม
<laughs> มีเฮือนหลังเดียวห้องดังก็มัวนอกจากหันเงียบคลิป
ครับ
บ่มีผู้ใดคิดว่ามันสิออก10 กว่าโล
ครับ
เลขล่างก็ดี เลขบนก็บ่ได้ผู้ใดรู้ว่ามันสิออก18
อืม ครับผม ป้ายทะเบียนรถป้ายหยังกับปู
ก็เลยเป็น จำพยัญชนะบ่ได้นะแต่จำเลขได้ 1678
ครับ 1678
แม่น นี่คือเรื่องจริงที่นำมาเว้าสู่กันฟังบ่ได้เก็บเอาของเก่าตกหล่นไปแล้วกลับขึ้นมาเว้าใหม่เด้
ครับผม ครับผม
บ่ได้เก็บโตทั้งคนกองสลาก 1678
1678 จากนั้นแล้วก็ ผู้ใดสิว่าจังไดผู้ใดสิไปจับต้นชนปลายจังไดก็แล้วแต่สะดวกอันนี้เนาะปูเนาะ
แม่น แม่นเฮาบ่สามารถที่ว่าได้ว่า867 678 876อีหยังมันออกไปแล้วมันยังสิมาเอาอีกเอา
ครับ
กับในฝัน งูตัวนั้นมาบอกเพิ่นเว้าไว้ว่า กูสิให้มึงงวดสุดท้ายภายใน4ตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
ให้มึงสับปีนสลับกันเอาให้มันถูกเด้อ
ครับผม
เนี่ยจุดนั้น เพิ่นก็เลยบอกว่าผมสิเฮ็ดออกเบิดเลยว่าซั่น
ครับ
ผมสิดึงมา4หางแล้วผมจะเฮ็ด6ประตูเบิดเลย
ครับ
บ่เกิน 2,400 ดอกมันก็แม่นอยู่
ครับผม
มันเป็นเลขยิง4หาง แต่ว่าหากผู้ใดคิดว่าตัวที่มันออกไปแล้วบ่น่าจะวนมาออกอีกบ่น่าจะสลับกันเป็นไปได้ มันก็ยังมีแต่871กับ671 หมายถึง6ประตูนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เพิ่นบอกว่าภายใน4ตัวนี้
ครับ
มึงสับกันให้มันถึก งวดนี้กูให้มึงงวดสุดท้าย
ครับผม
เนาะ
อืม
มันก็เลยมีมา2เขตเขตแรกก็คือสูตรเลขสูตรคำนวณ
ครับ
ของหลวงปู่นี่นะ ขอย้ำว่า บ่ได้ลอกเลียนแบบไผแล้วก็ชอบ วงการมาแล้ว2งวดเลข3ตัวที่หางไปที่เป็นรถนี่ก็ดีสำหรับ
ครับผม ครับผม
เพจโน้มก็เลยเป็นที่มาของ ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวที่โตอันตราย
ครับผม บัดนี้จังซี่ได้ปูบัดนี้ เลขกลางสามชุดนี่ปูมั่นใจตัวใด
เลขล่างที่83 85 81นี่ปะ
ครับผมครับ
มัก85ไหมรอบ81
มัก85ร่อง81เนาะเดี๋ยวผมจะได้วงกลมไว้นะ
แม่น 83ตัวประกอบ
ครับผม บัดนี้ในส่วน ทั้งเบิดจับคู่บนนี่ปูสิ เน้นตัวใดเอาระหว่างใน6 7 9นี่ล่ะ ปูมักตัวใดนะคิดมัก
อันนี้ถามส่วนโต คิดมักนี่มักบัก
ละ
7667ล่ะเพราะมันไปคาบเกี่ยวกับเลขที่ตัวนี้
โอ้มัก6776เนาะ ครับ
ส่วน ความเห็นผู้ใดว่ามันสิดับมันสิติดมันมามันบ่มา มันสินั่งเฝ้าอีหยังอยู่ก็ตามอันนี้เป็นเรื่องความคิดของแต่ละบุคคลที่คิดต่างได้
ครับผม
แต่ว่ามักตัวนี้มักแบบนี้
ครับผม
นะคันมันมากคือจังเว้าคิดไว้มันก็สิเข้ากับ4ตัวนี้เป็นเสี่ยวกันทันทีเลย
ครับผม เอาจังไดก็ให้ได้มีโชคมีชัยนำกันตัวเนาะปู่เนาะ
ครับ
ครับผม
ก็ขอให้ก็อยากให้เป็นจริงนะไอ้4ตัวงวดสุดท้ายนี่นั่น
ครับผม
หรือว่าผู้ใดมีกำลังก็จัดไปมึงดู
แล้วตัววิ่งเจ็ดบนนี่ปู่ความมั่นใจหลายปานใดครับวิ่งเจ็ดบน
เจ็ดบนนี่ เจ็ดบนนี่มั่นใจอยู่ 99.8%
99.8 โอ้มันเกือบร้อยเหมือนตัวนั้น
เกือบร้อย
เกือบก็คือเพื่อไว้นิดๆหน่อยนะ
แต่ว่าแปดนี่เต็มร้อยเลย
เอาวางหันวิ่ง6นะ
แปดล่าง
วิ่ง6บนนะ
ครับผม
วิ่ง6บนแต่มันมาหลักร้อย
ครับผม
ยอมรับว่ามันมาหลักสิบแต่ว่าวิ่งถูกล่างวิ่ง 0นะ
ครับผม ครับ แต่ว่างวดนี้มั่นใจหลายก็คือมั่นใจเลขวิ่งล่างเนาะปู่เนาะ
100% วิ่งล่าง
โอ้นั่นเห็นบ่
แบบ
เติมเลขศูนย์ให้อีกจักสี่ห้าตัวในเปียงปูล้านโนดเปียง
ล่างนี่บ่
ครับผม
เอาวิ่งล่าง8 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
นะอ้าวนั่นเห็นบ่ <laughs> ฮะว่ากันไปตัวเนาะปู่เนาะ มีหยังเพิ่มเติมให้ FC เฮาบ่ปู่
ก็มีเรื่องเล็กน้อยๆเกี่ยวกับความเชื่อกับการฟังกับการแสดงความคิดเห็นนั่นล่ะ
ครับผม
ก็พากันใส่วิจารณญาณเอาแล้วก็โปรดอย่าสนใจว่าเป็นไผมาจากใด ขอให้ฮู้ไว้ว่าหลวงปู่นี่คิดดี อยากทำดีแล้วก็มีความหวังดีต่อกันนั่นล่ะจังได้ติดต่อแอดเพิ่นมา
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นเรื่องของตัวเลข เพราะว่าที่เป็นเลขสูตรคำนวณก็ดีหรือว่าที่เป็นเลข4ตัวอันตรายเกี่ยวกับรถป้ายรถทะเบียนเพิ่นที่ออกมาแล้ว2งวดติด ซึ่งเจ้าของเพิ่นซื้อตัวมา2งวดงวดละ50
ครับ
บาท บ่ได้เฮ็ด6ประตูนี่ก็ดีถ้ากันใช้วิจารณญาณให้มันดี
ครับ
ถ้าหากเกิดว่ามันเป็นจังใดคนเฮาอย่าไป อย่าท่องเที่ยว ไปหาโทษคนนั้นคนนี้นะ
ครับ
เพื่อไว้ จุดท้ายก็คืออย่าประมาทนะ
ครับผม
การเฮาบ่ตัดสินใจเฮ็ดอีหยังลงไปผลมันก็บ่เกิดดอก แม่นบ่คันเฮาบ่ซื้อมันก็บ่ถูกนะซื้อบ่ถูกถูกกับถูกถูกกับบ่ถูกมันก็ของคู่กัน
แม่นครับ ครับ
อยากถูกรางวัลที่หนึ่งบ่ซื้อลอตเตอรี่แผงเดียวก็ได้เป็นมีแค่ความฝัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนจง มีสติ เช็คเบิ่งให้ดีแล้วก็ลงทุนลงไป
ครับผม
นะก็ขอให้มีความ สุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ในปีใหม่ที่สิฮอดนี้เด้อ
สาธุ
ร่วมกับแอดพร้อมกับครอบครัวของแอดนำเจริญพร
สาธ
ครับผมสาธุสาธุ
ุ